พี่ครับผมซื้อบอนกระดาษหูช้างด่างเหลืองมา ตอนได้มามันก็ลายด่างสวยดีนะครับแต่ตอนนี้ของผมอะทำไมมันเขียว นะคือเขาเขียวทำยังไงดีแก้ยังไงดีแล้วก็สาเหตุมาจากอะไรนะก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวลองมาวิเคราะห์กันนะครับ นะครับเพราะไม่อย่างนั้นมันออกมามันก็จะเผือก นะกรณีบอนกระดาษมันก็จะเผือกกรณีช้างเหลืองมันก็จะเขียวนะ สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆคลิปนี้เราก็จะมาอยู่ที่สวนนครสวรรค์นะดูจาก background นี่เลย นะดูจาก background ด้านหลัง นะฮะ เอ่อ ก็กลับมาได้สองวันสามวันแล้วเราก็ไปธุระมานะฮะแล้วทีนี้จะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยก็จะมีเพื่อนๆนะครับก็คือสอบถามต้องบอกว่าเดี๋ยวผมกลับกล้องก่อนนะ ก็มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับที่สอบถามมาเกี่ยวกับบอนกระดาษหูช้างนะครับก็คือเขาซื้อรุ้นนะครับแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบลุ้นด่างมาแล้วก็มีด่างติด หู นิดนึงนะฮะก็ราคาพอสมควรเนาะช่วงหูช้างราคาแรงๆอ่ะนะแล้วก็อีกคนนึงก็จะบอกว่าพี่ครับผมซื้อบอนกระดาษหูช้างด่างเหลืองมา ตอนได้มามันก็ลายด่างสวยดีนะครับแต่ตอนนี้ของผมอะทำไมมันเขียว นะคือเขาเขียวทำยังไงดีแก้ยังไงดีแล้วก็สาเหตุมาจากอะไรนะก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวลองมาวิเคราะห์กันนะครับ ส่วนเจ้าบอนหูช้างนะครับ จะบอกว่าที่ผมเนี่ยเนี่ยที่เป็นเพื่อนเห็นอยู่เนี่ยเขียวปีเลยเนี่ย ผมจะบอกว่าโดยส่วนตัวนะครับต้นของผมเองเนี่ย ต้นเนี้ย คือด่างสวยสามใบแรกออกมาเนี่ยจะบอกว่าด่างสวยเลยค่อนข้างสวยเลยนะฮะแล้วก็มีฮาร์ปมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมย้ายออกนะเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพขึ้นมาเพราะว่ารู้สึกว่าผมจะถ่ายวิดีโอไว้อยู่อ่ะแล้วก็ยาวๆอ่ะช่วงนี้ไอ้ต้นเนี้ยเป็นต้นที่ต้นใหญ่ๆในคลิปนั่นแหละ นะครับซึ่งผมเอามาไว้ที่สวนใหญ่เพื่อที่จะขยายพันธุ์ สามใบแรกเขาด่าง นะฮะแล้วก็ใบสี่เนี่ยใบสี่ออกมามันเขียวแล้วจากนั้นอ่ะต่อมาเนี่ยเขาก็จะเขียวหมดเลยครับเพื่อนๆทั้งทั้งที่ต้นแม่เขาก็ด่างนะแต่ว่าต้นต้นแม่ต้องบอกว่าแม่ผมอะคือเขาไม่ได้ด่างจัดมากนะสำหรับต้นแม่คือด่างสวยแล้วก็พอเอาล็อตเนี้ยออกไปแล้วเนี่ยล็อตสองออกมาแต่ละต้นเนี่ยคือจะเป็นด่างเทพเกือบทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วทีนี้ เท่าที่คุยกับแม่จะบอกว่าไอ้ต้นเนี้ยนะฮะผมเอามาปลูกใส่กระถางพลาสติกนะครับก็คือยี่สิบสี่นิ้ว นะครับแล้วก็ใช้วิธีเจาะรู นะครับ จริงๆมันน่าจะเป็นกระถางบอนนะแต่ว่า ด้านล่างผมไม่แน่ใจว่า แม่แม่เขาเนี่ยเจาะรูด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวลองถามดูก่อน แม่แม่ กระถางบอนหูช้างด่างเหลืองนี่ใต้กระถางแม่ได้เจาะรูไหม เจาะรูใช่ไหม
ไม่ใช่จ้าไม่ใช่เจาะมือเจาะแค่มือบอก
เจาะด้านข้างหรือใต้กระถาง เจาะข้างบนแต่ด้านด้านด้านล่างไม่ได้เจาะเลยเหรอ อ้าว เหรอ อ่ะอันนี้ก็ อันนี้ผมว่าแม่เขาน่าจะเข้าใจผิดกับการสื่อสารของผมเพราะว่าต้องบอกว่า วิธีเนี้ยนะครับวิธีเนี้ยคือไอ้ที่เจาะรูเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้กับโคโลคาเซีย นะครับแต่เนี้ยมันเป็นบอนกระดาษนะ แต่ก็ยังโตดีนะถ้าพูดถึงนะครับแล้วก็ ด้านล่างเนี่ยไม่ได้เจาะเดี๋ยวต้องดูอนาคตต่อไปว่าต้นเนี้ย เขาจะ มีระบบมีปัญหาเรื่องระบบรากเน่าอะไรหรือเปล่าแต่ผมดูแล้วถ้าถ้าคือจากต้นแม่เนี่ย กี่ใบอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใบใหญ่กับอีกหนึ่งหลอดเนี่ยคือมันเขียวหมดอ่ะเพื่อนๆเนี่ยมันเขียวหมดนะครับแล้วลูกหน่อเนี่ยจะบอกว่าแม่เขาได้ประมาณ สิบเอ็ด สิบเอ็ดหน่อแล้วนะครับสิบเอ็ดหน่อเนี่ยต้องบอกว่า มีหน่อติดด่างมานะครับก็คือ หนึ่งต้น นะก็คือหนึ่งในสิบ <laughs> หนึ่งในสิบของแท้เลยไอ้ที่จะออกมาใหม่ๆนี่ก็เขียวๆอีกนะอันนี้ก็เขียวๆอยู่ นะครับแต่ด่างชัดๆเลยนี่ก็ก็คือต้นนี้นะครับอันนี้ก็คือใบใหม่มานี่คือจะเป็นด่างสเตีย อันนี้ก็ติดที่หูบ้างนะครับ อ่ะอันนี้คือต้นที่นะครับตอนแรกด่างสามใบตั้งแต่เกิดมาแล้วใบสี่ออกมาก็คือเขียวแล้วก็เขียวยาวมาจนถึงณปัจจุบันแล้วก็ให้นะฮะให้ลูกก็คือสิบเอ็ดต้นแล้วนะครับในหนึ่งในสิบเอ็ดต้นก็คือ มีด่างอยู่หนึ่งต้นเขียวไปสิบอ่ะเมื่อกี้กล้องตัด กล้องตัดแล้วก็มาเจอกล้องตัวจริงเป็นไง ใครใครอยากเป็น เอฟ ซี ซี เอฟ มานะครับน้องกล้องนะครับเดี๋ยวจะให้เป็นพระเอกช่องฮะ เป็น เอฟ ซี ได้ไหม อายุเท่าไหร่แล้วนะ อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้เราอะ สิบเก้าแล้วผมยังเป็นหนุ่มนะว่ามอะไรวะ
ตั้งเต้าเลยอ่ะ
มหาลัยแล้วไปเรียนที่ไหนที่เนี้ย ของหก โรงเรียนอะไร
ไปได้เกรดเท่าไหร่เกรดออกหรือยัง
ราชมงคลอ่านี่กล้องนะครับวันนี้หลานหลานหลานผมไก่นี่กล้องมีกีตาร์โอ้โหมีตระกูลกอตระกูลกอ
ไม่ติดศูนย์ไม่ติดอะไร
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวไปต่อกันนิดนึงกล้องมันตัดนะเพื่อน อ่ะจะบอกว่าเมื่อกี้ กล้องมันตัดนะครับเพื่อนๆนะก็สำหรับนะครับจะบอกว่า ถ้าเราเลี้ยง บอนหูช้างด่างเหลืองนะฮะถ้า ผมเท่าที่ผมผ่านมือผมมานะค่อนข้างหลายต้นนะเท่าที่ผมสังเกตก็คือในกรณีต้นนะครับที่เขามีความด่างค่อนข้างเยอะนะครับด่างสเตียแบบเยอะๆเลยแบบเนี้ยนะฮะโอกาสที่เขาจะกลับเขียวมาเนี่ยก็น้อยแต่ถามว่ามีเปอร์เซ็นต์กลับไหมนะครับ เพื่อนที่อยู่ใน Facebook นะฮะที่เอาง่ายๆว่าเป็นเพื่อนกันใน Facebook เลยอะเห็นเขาเคยโพสต์อยู่เหมือนกันว่าตอนที่เขาเลี้ยงอะคือด่างเขาแบบอย่างโหดครับ เรียกว่าด่างเทพได้เลยแต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาปุ๊บเขาก็กลับมาเขียว นะฮะแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งที่จะเป็นลักษณะเหมือนต้นผมเนี่ยก็คือ กลับเขียวมาเขียวปีเลยแล้วอยู่ๆมาวันหนึ่ง เขาก็กลับมาด่างเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ลูกออกมาก็จะคล้ายๆของผมนะครับ ก็คือเขาก็จะติดด่าง อ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นข้อ ข้อคิดแหละว่าจริงๆแล้วนะฮะในตระกูลของไม้ด่างนะครับนอกจากที่เขา จะกลับเขียวได้ใช่ไหมครับเพื่อนๆอีกกรณีหนึ่งก็คือ เขาก็สามารถ เป็นไม้เผือกได้เช่นเนี่ยผมจะมีให้ดู นะฮะ ผมจะมีให้ดูนี่ขาวขาวจั๊วเลย รู้สึกว่า จะมีลายแดงด้วยนะเนี่ย แสดงว่าแม่ไม่รู้แน่เลยครับว่า ว่าเริ่มแสดงว่าต้นไม้พอมันเยอะแล้วเนี่ยทั้งบอนกระดาษทั้งโคโลคาเซียเนี่ยคือจะมีลายแดง ผมว่าน่าจะใช่แหละ นี่ถ้าใบด้านๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะบอกเลยเนี่ยคือถ้าใบด้านๆออกมาเป็นขุยๆอย่างเงี้ยนะ อันเนี้ยก็คือถ้าเพื่อนไม่สังเกตมันจะเหมือนฝุ่นเหมือนอะไร เหมือนฝุ่นเหมือนอะไรใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองไปใกล้ๆให้ดูนะอันเนี้ยจะเป็นวิธีดูเลยว่าสมมุติต้นอ่ะอันเมื่อกี้ขาวนะเมื่อกี้ขาวเราจะเห็นตัวใช่ไหมอันนี้คือมันจะออกเผือกอ่ะมีใบไหม้ใบช้ำที่เพื่อนๆสอบถามมาหลายคนนะกรณีช้ำแบบนี้คือมันช้ำปกติเพราะว่าโดนแดดครับแดดมันแรงแล้วที่ผมอยู่เนี่ยนครสวรรค์เนี่ยแบบแดดเขาก็จะค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ใบเขาก็จะไหม้อย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเป็นใบเผือกใบขาวฮะอาการเขาจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับแล้วก็ถ้าเป็นปกติของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ก็คือจะเป็นลายด่างสีเขียวแล้วเพื่อนๆสังเกตนะครับว่า ด่างขาวมันจะสะอาดเขียวมันจะเขียวสะอาด แต่ถ้าในกรณีที่ ไรเริ่มเข้ามาหานะครับแล้วก็เริ่มมีไรเข้ามาเล่นงานใบอ่ะผมจับให้ดูถ้าดูลักษณะนี้ก็จะบอกว่ามัน มันคล้ายๆปกติใช่ไหมนะมันคล้ายๆปกติใช่ไหมเขียวปกติขาวปกติแต่ขาวตรงนี้ก็คือเป็นอาการช้ำน้ำปกติ แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ อ่ะผมให้ดูเนี่ยก็คือใบเขาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนฝุ่น นะเนี่ยมันจะเป็นเหมือนฝุ่นถ้าเราเอานิ้วลูดไปอย่างเงี้ยเรามาดูที่นิ้วมันจะเป็นสีเขียวๆอ่าดูนิ้วผมนะ เดี๋ยวผมขอแตะนิดนึง เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นสีเขียวๆอ่ะเนี่ยก็คือไลเล่นแล้วอ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ เผื่อเพื่อนๆเห็น ครับเพื่อนๆเห็นอะไรไหม เนี่ย ตัวเล็กๆตัวเล็กๆเต็มเลย คือถ้าเราไม่สังเกตเนี่ยครับเนี่ยจะเป็นตัวเล็กๆเต็มเลยอะนะครับเนี่ย เพียบ อ่ะแล้วหนักข้อขึ้นมาก็คือจะเป็นใบนี้ ใบนี้ดูในจออาจจะไม่ค่อย รู้สึกเท่าไหร่แต่ถ้าเทียบสังเกตอันนี้เขียวนี้จะนะจะเป็นเขียวสดใส อันนี้เป็นเขียวเข้มเพราะใบแก่ขึ้นมาหน่อยแต่ว่าความด้านของใบช่วงนี้มันจะมีเยอะเห็นไหมฮะพอหันมาดูกับใบนี้ อันนี้มันจะซีดๆแล้วเหมือนละอองเหมือนฝุ่นแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ฝุ่นนะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวให้ดูนะนี่ เห็นตัวอะไรเดินยิบยับยิบยับยิบยับไหม เยอะมากใบเนี้ยแล้วผมเคยคุยกับแม่เลยนะแม่สรุปที่สวนเรามีพวกไรอะไรไหมแม่บอกไม่มี ไม่มีเลยทางเนี้ย พวกไรพวกอะไรเขาเลี้ยงมาไม่มีเลย สรุปครับ ดูครับ เต็มครับ ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะ ลามเข้าไปในนี้ละเห็นอะไรไหมฮะ อันนี้คือที่แม่ปลูกไว้ทั้งบอนสีนะครับแล้วก็ นี่ เสน่ห์จันทร์ อย่างที่บอกเราต้องเข้าใจก่อนว่าการที่ไม้ด่างมันด่างออกมาเนี่ยก็คือมันเป็นต้นไม้ที่ผิดปกตินะครับก็คือทางยีนด้อยกับยีนเด่นนะครับยีนเด่นก็คือต้นไม้มันจะเป็นสีเขียวปกติทั่วไปนะครับส่วนยีนด้อยเนี่ยก็คือเนื่องจากว่า ยีนด้อยเขาเนี่ยมันขาดพวกคลอโรฟิลล์นะครับขาด สารอาหารต่างๆซึ่งมันมีหกตัวนั้นต้องลงไปในรายละเอียดปลีกย่อยกันอีกทีหนึ่งนะครับ คือไอ้ส่วนนี้เป็นขาวๆไม่ว่าจะเป็นด่างขาวไม่ว่ามันจะเป็นด่างเหลืองแบบนี้ คือเขา ขาดธาตุอาหารตัวนั้นมันก็เลยออกมาเป็นสีแบบนี้เพราะว่าธาตุอาหารแต่ละตัวมันจะให้สีต่างกันไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีเหลืองสีส้มสีน้ำเงินซึ่งมันรวมกันสังเคราะห์ออกมาแล้วมันก็จะกลายเป็นสีเขียวใช่ไหมแต่ว่าพวกยีนด้อยบางตัวเนี่ยหรือว่ายีนบางตัวที่มันสังเคราะห์มัน มันด้อยประสิทธิภาพลงไปมันก็เลยกลายเป็นไม้ด่างที่เราเห็นขึ้นมาซึ่งโอกาสแบบนี้มันเป็นน้อยมากครับเพราะฉะนั้น ไม้ด่างเนี่ยมันจึงมีราคาแพงเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่ามันเป็นยีนด้อยที่มันเด่นออกมาปุ๊บเนี่ยก็แสดงว่ามันเป็นเหมือนต้นไม้ที่ป่วย นะครับก็คือผมเอาแบบพูดภาษาชาวบ้านเข้าใจง่ายๆนะคือมันเป็นต้นไม้ป่วยเพราะฉะนั้น การป่วยของเขาเนี่ยเมื่อเราปลูกแล้วนะฮะเราใส่ปุ๋ย นะครับบำรุงเขาเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันดีเกินไปนะครับมันก็จะทำให้ไอตัว ยีนด้อยตัวนั้นน่ะมันแข็งแรงขึ้นมานะครับมันก็จะสร้างคลอโรฟิลล์นะครับซึ่งเน้นในเรื่องของการสังเคราะห์แสงเนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับก็คือ ถ้ายีนด้อยนะครับมันมีความสมบูรณ์หรือมีความแข็งแรงขึ้นมาเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้ต้นเขาเนี่ยคือเป็นสีเขียวเยอะขึ้นนั่นเองนะครับเหตุผลมาจากอะไรก็คือมาจากหนึ่งเลยในเรื่องของวัสดุปลูกซึ่งนะฮะมันมีค่าไนโตรเจนสูงเกินไปเพราะนั้นเราอย่าลืมว่าค่าไนโตรเจนสูงก็คือธาตุ N เอ็น พี เค ใช่ไหมครับ N เนี่ยมันคือเขาเรียกว่าช่วยการเจริญเติบโตช่วยสร้างต้นสร้างยอดขึ้นมาใช้สำหรับไม้เล็กนะเวลาเราปลูกพืชอะไรต่างๆเนี่ยสมมุติปุ๋ยมันจะเป็นอ่าสิบสามที่สามสิบสามที่เราคุ้นเคยกันใช่ไหมแต่ถ้าปุ๋ยบางตัวมันจะบอกสี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ไอ้สี่สิบหกเนี่ยมันก็คือไนโตรเจนนะครับหรือบางครั้งเราจะเรียกว่าปุ๋ยยูเรียหรือถ้าเป็นบางสูตรเนี่ยถ้ามันเป็นเขาเรียกว่ายี่สิบสี่นะครับแปดแปดไอ้ยี่สิบสี่เนี่ยมันก็คือตัว N คือไนโตรเจนนะครับก็คือสามตัวหลักหน้า ก็คือตัวเนี้ยมันมีมากเกินไปไนโตรเจนได้มาจากอะไรบ้างไนโตรเจนได้มาจากหนึ่งเลยก็คือปุ๋ยคอกครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าปุ๋ยคอกมันมาจาก ไม่ว่าจะเป็นหมูไม่ว่าจะเป็นวัวเป็นควายนะครับที่เราไปเอามาคือเขากินหญ้าหญ้ามันจะมีความเป็นไนโตรเจนสูงนะครับก็จะได้มาจากตัวนี้ อีกหนึ่งตัวก็คือ ปุ๋ยที่ มันตัวเลขนำหน้าที่ผมกล่าวข้างต้นไปนะครับก็คือถ้าเราใส่ปุ๋ยที่เป็น ไนโตรเจนเยอะนะครับ เขาก็จะทำให้สีเขียวดีขึ้นอีกกรณีหนึ่งก็คือใบก้ามปูครับที่เราบอกว่ามีสรรพคุณช่วยให้ต้นไม้เติบโตแข็งแรงเพราะว่าเขามีไนโตรเจนค่าไนโตรเจนสูงเพราะฉะนั้นเมื่อบางคนใช้ปุ๋ยเยอะใช้ใบก้ามปูเยอะไนโตรเจนมันสูงทั้งสองตัวนะครับมันก็จะทำให้ใบเนี่ยมันกลับมาเขียวได้จากใบด่างดีๆแบบนี้มันก็จะกลับมาเขียวเยอะฉะนั้นไม้ด่างนะครับการบำรุงปุ๋ยเนี่ยมีค่อนข้างสำคัญ ไม้ด่างอย่างที่บอกไปคือไม้ป่วยนะครับไม้ป่วยถ้าเราบำรุงมันแข็งแรง มันมีความแข็งแรงสูงแล้วนะครับแล้วก็ ยีนด้อยเนี่ยมันแข็งแรงนะครับกลายเป็นยีนเด่นแล้วมันก็จะทำให้กลับเขียวได้นั่นเอง อ่าทีนี้นะครับพอเพื่อนๆรู้แล้วใช่ไหมก็จะมีบางคนบอกว่า เขาอะโหใส่ปุ๋ยเต็มที่เลยนะครับแล้วก็เลี้ยงกลางแดดอีกต่างหากนะครับเพราะว่าอะไรสังเกตก็คือจะมีเพื่อนๆบางท่านที่เขาใส่ปุ๋ยอัดปุ๋ยเยอะหนึ่งเลยก็คือต้นเขาอ่ะมันมีความด่างที่ว่าด่างแบบโหดหรือว่าด่างลายเทพนั่นเองนะครับคือถ้ากรณีที่ต้นมันด่างเยอะ คือเส้นด่างตามต้นเนี่ยมันขึ้นตามเส้นเลยอย่างเงี้ยแบบเขาเรียกว่าด่างโหดด่างเทพเหมือนด่างเงี้ยคือเป็นด่างสเตียแบบเนี้ยด่างทุกใบ ใช่ไหมอันนี้คือเราใส่ปุ๋ยได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเชื้อยีนด้อยเขาอ่ะมันแบบค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้น การที่เขาจะเขียวขึ้นมานะพอมันมีเหลือง นะเหลืองยีนด้อยมันเยอะพอใส่ปุ๋ยที่ N เข้าไปเยอะๆแล้วเนี่ยก็คือมันก็จะช่วยเรื่องสีเขียวเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ต้นเขาอะเขียวกับเหลืองมันชัดมันก็เลยจะกลายเป็นลายเทพที่เราเราเรียกกันก็คือในกรณีแบบนี้มันสามารถที่จะใส่ปุ๋ยที่มีค่า N ไนโตรเจนเนี่ยสูงได้นะครับนี่ก็คือการเลี้ยงไม้ด่างแล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือ กรณีที่เป็นไม้ด่างสวยหรือว่าไม้ด่างที่ลายเทพแม้กระทั่งลายน้อยๆแบบผมต้นนี้ก็ตามนะครับก็คือแดดเนี่ยถ้าเราออกแดดทั้งวันเนี่ยอย่าลืมนะครับเพราะว่า ต้นไม้ที่มีสีเขียวนะคือยีนของโคลอฟิลเนี่ยการสังเคราะห์แสงเนี่ยเขา เขาเก่งหรือว่าเขาค่อนข้างเด่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่มันตากแดดทั้งวันหรือว่า รับแดดค่อนข้างเยอะเนี่ย มันจะ ทำให้สีเขียวเนี่ยชัดเจนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้ก็ สี่ถึงหก ชั่วโมงต่อวันก็จะโอเค แต่มันก็จะมีบางคนที่ว่าแย้งอยู่ดีนั่นแหละว่าเขาเลี้ยงปลูกลงดินตากแดด ทั้งวันเลยอะไรอย่างเงี้ย ข้อนั้นน่ะเราก็ต้องไปดูอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้แหละว่า คือความด่างเขาอะมันด่างมากแค่ไหนกรณีที่ผมพูดบอกมานะครับก็คือในกรณีที่ด่างเขาด่างเราด่างไม่เยอะด่างแบบนี้ก็คือด่างน้อยๆแบบนี้นะครับก็คือเราเลี้ยงเราเลี้ยงไปเลี้ยงมาเนี่ยมันกลับเขียวเพราะอะไรก็เพราะยีนเด่นความสีเขียวเนี่ยมันแข็งแรงมากนะครับมันก็เลยจะสร้างคลอโรฟิลทำให้ต้นเนี่ย มันเขียวเก่งนั่นเองหรือว่าเราเรียกว่ากลับเขียวนั่นเองนะครับ พวกนี้กรณีมันจะมีผลกับพวกกรณีแบบนี้แหละคือพวกด่างน้อยแต่ด่างนะหรือว่าด่างที่ไม่เยอะอย่างใบใหม่ผมออกมาต้นแม่เขียวอีกแล้ว เห็นไหมนี่เขียวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดใบเขียวหมดเลย นะครับเราก็จะบอกว่าต้นแม่ต้นนี้คือตอนเล็กเขามาก็จะเป็นสไตล์เนี้ย นะเป็นสไตล์นี้ แต่อย่างน้อยนะครับก็ยังอุ่นใจได้เพราะอะไรคือหนึ่งถ้าลำต้นมันยังมีเส้นด่างอยู่แบบนี้ นะครับนั่นคือต้นเขายังมีเชื้อยังไงอ่ะเขาก็ยังมีเชื้อเขียวอยู่เพราะฉะนั้นลูกที่เขาออกมาถ้ามันไปโดนตานะครับที่มันมีเส้นสีด่างนะสีเหลืองตรงนี้ออกมามันก็จะเป็นด่างเหลืองแบบนี้เพราะฉะนั้นใครที่นะครับต้องบอกว่าใครที่ ปลูก แล้วกับเขียวนะครับด่างกับเขียวมันก็ยังมีลุ้นอยู่เพราะว่าวันหนึ่งยังไงก็จะเหมือนกับผมต้นนี้แหละว่ามันสามารถกลับมาด่างได้ปกติแล้วมันก็จะมีข้อแย้งว่าเฮ้ยบางคนเขาเลี้ยงแบบโอ้โหใส่ปุ๋ยใส่ทั้งใบก้ามปูอย่างเดียวผสมเพอร์ไลท์ปุ๋ยคอกด้วยอะไรอย่างเงี้ยใส่เข้าไปเลี้ยงกลางแจ้งด้วยทั้งทั้งปุ๋ยทั้งแดดอะไรมาครบเลยมันก็ต้องไปดูในลักษณะของต้นที่บอกไปว่ามันมีความด่างหรือเชื้อด่างเยอะแค่ไหนนะครับเพื่อนๆถ้ากรณีด่างแบบอย่างต้นนี้เนี่ยให้ใส่ปุ๋ยอะไรอีกด่างแบบนี้เนี่ยขาวเยอะเขียวน้อยอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับปุ๋ยธาตุเอ็นเนี่ยใส่เข้าไปเถอะนะพยายามให้เขียวมันลดลง นะครับเพราะไม่อย่างนั้นมันออกมามันก็จะเผือก นะกรณีบอนกระดาษมันก็จะเผือกกรณีช้างเหลืองมันก็จะเขียวนะมันก็จะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจนะครับในส่วนของเลี้ยงนะครับในส่วนของ ต้นด่างแล้วกับเขียวในส่วนของต้นเขียวกับด่างก็ง่ายๆไม่มีอะไรยุ่งยากเพราะว่าต้นเขาอะซึ่งเรารู้หรือเราเห็นตั้งแต่เล็กอยู่แล้วว่าต้นเขาเนี่ยเราได้มาเนี่ยคือมันด่างแล้วเลี้ยงไปเลี้ยงมามันเขียวเพราะฉะนั้นมันก็สามารถกลับเขียวมาเป็นด่างได้ปกติทั่วไป นะอันนี้คือทำความเข้าใจง่ายๆนะครับเพื่อนๆยังไงก็วิธีการต่างๆนะครับแล้วก็เหตุและผลที่พูดมาเนี่ยต้องบอกว่ามันคือประสบการณ์ที่ผมนะฮะปลูกเองนะอีกที่หนึ่งแล้วก็ที่สวนใหญ่นะครับที่คุยกับแม่ก็จะบอกว่าบางครั้งหรือว่าบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันซะโดยทีเดียวนะครับเพราะว่าการทำหรือการปรุงดินเนี่ยผมกับแม่ผมก็จะต่างกันนะเพราะว่าผมก็จะให้แม่ทำในสไตล์ของแม่ไปเราก็แค่บอกบางอย่างเขาไปแต่เขาจะทำหรือไม่ทำมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่ามันอยู่คนละที่แล้วเราอยู่ห่างกันเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็จะทำในส่วนของความเข้าใจที่เราสื่อสารกันว่าควรจะทำยังไงเขาเข้าใจยังไงเขาก็จะทำอย่างนั้นอย่างผมกลับมาก็จะบอกว่าอันไหนที่เฮ้ยมันควรจะทำอย่างนี้นะอันไหนที่เราสมควรที่บางอย่างต้องปรับอย่างเช่นในกรณี บอนกระดาษนะครับที่ ไม่ได้เจาะรูระบายน้ำด้านล่างอย่างที่ผมมาอย่างเงี้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยมันมันไม่ควรละมันไม่ได้ละอันอย่างเงี้ยมันต้องปรับนะเราก็จะมา มาแก้กัน นั่นแหละจะให้น้ำมันระบาย อ๋อนั่นแหละ โอเคน้ำไหลบ้าเห็นไหมน้ำมันขัง อย่างนั้นเน่าพักนึงกันเป็นอย่างเงี้ยเน่า แล้วตัวนี้มันไม่ชอบน้ำ
หมุนมาได้สามรูอ่ะ
อ่าอันเนี้ยสี่สี่ เอาสี่รู เพื่อให้มันอยู่ค่าเป็นกลางๆแล้วกันนะฮะเพราะว่าแม่ก็จะทำในสไตล์ของแม่ผมก็จะทำในสไตล์ของผมซึ่งมันเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถเปรียบเทียบแล้วก็เรียน เรียนรู้ได้ทั้งสองแบบว่าถ้าทำในสไตล์นี้มันจะเป็นยังไงทำในสไตล์ผมมันก็จะเป็นยังไงนะมันก็จะเป็นในลักษณะนี้เราก็จะมาสรุปกันให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆไม้ด่างเนี่ยถ้าเราพูดกันภาษาชาวบ้านให้เข้าใจกันง่ายๆเลยก็คือมันคือไม้ที่เป็นโรคหรือว่าไม้ที่ไม่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับเพราะว่าความด่างของเขาก็เหมือนความเป็นโรคเพราะฉะนั้นการเลี้ยงซึ่งจะคงความด่างเอาไว้เนี่ยก็คือเราต้องเลี้ยงแบบประคองไข้นะครับเพราะฉะนั้นการดูแลของไม้ด่างเนี่ยก็คือหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของการดูแลนะครับ สองก็คือในเรื่องของการให้ปุ๋ยนะครับสามก็คือสภาวะแสงนะครับการดูแลของเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราปรุงวัสดุปลูกเนี่ย ถูกนะครับหรือว่าเหมาะสมกับต้นไม้ที่เราปลูกไหมเช่นอย่างนี้ก็คือบอนกระดาษด่างเหลืองเนี่ยบางคนอาจจะไป จำผิดเห็นมันเป็นบอนนึกว่ามันเป็นบอนก็ไปเลี้ยงแบบแช่น้ำเอาถาดรองน้ำมาลองมีน้ำขังเพราะฉะนั้นบอนกระดาษหรือโคโลคาเซียเนี่ยมันก็จะทำให้ระบบรากเขาเนี่ยเน่าได้แม้กระทั่งต้นใหญ่เป็นปีสองปีครับถ้าเจอน้ำขังยังไงก็เน่าตายนะครับเพราะฉะนั้นใคร ทำแบบนี้ลองไปปรับใช้ดูนะครับในส่วนของข้อที่สองการให้ปุ๋ย ไม้ด่างอย่างที่บอกคือไม้ที่เป็นโรคใช่ไหมครับ ยีนด้อยเขาเด่นออกมา การให้ปุ๋ย ต้องระมัดระวังในเรื่องของปุ๋ยธาตุ N ก็คือไนโตรเจน หรือถ้าไปสังเกตเวลาไปซื้อปุ๋ยเนี่ยตัวปุ๋ยเนี่ยมันจะมีเลขสามหลัก ก็คือ สิบสาม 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 ไอ้สิบสามตัวแรกอย่างเงี้ยมันคือตัว N ตัวที่สองก็คือตัว P ตัวที่สามก็คือตัว K ถูกไหมครับ P ก็คือไนโตรเจนนะครับ ซึ่งช่วย กระตุ้นยอดกระตุ้นใบกระตุ้นยอดอ่อน ถ้าเราให้เยอะไปปุ๊บ อ่ะ ขาวเยอะๆมันก็จะสร้างความเป็นสีเขียว ซึ่งไปกระตุ้นคลอโรฟิลเพื่อสร้างยอดสร้างใบนะความสีเขียวมันก็จะเกิน เพราะฉะนั้นถ้าปุ๋ยเยอะประกอบกับ ใส่ปุ๋ยคอกซึ่งได้มาจากพืชหรือ ต้นหญ้าที่วัวควายหรือหมูขี้หมูที่เขาเลี้ยงด้วยลำเลี้ยงด้วยธาตุอาหารอย่างเงี้ยครับคือความเป็นไนโตรเจนมันจะสูงนะครับหรือบางท่านไปเก็บใบก้ามปูมานะครับใบก้ามปูก็มีความเป็น N สูงไนโตรเจนสูงอีกเพราะนั้นเวลาเราเอามาใส่หรือปรุงวัสดุปลูกแล้วเนี่ยถ้าธาตุ N มันเยอะไปมันก็จะกลับเขียวได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยก็ ระมัดระวังนิดนึงในการใส่ปุ๋ยนะครับข้อที่สามก็คือแสงนะครับแสงเนี่ยจะบอกว่า บางคนอาจคิดว่าไม่มีผลแล้วก็ต้องรับแสงเยอะนะครับ หนึ่งถ้าเราทำความเข้าใจเรื่องแสงเนี่ยแสงเนี่ย มันเป็นตัวกระตุ้นสร้างคลอโรฟิลให้กับใบให้เกิดสีเขียวเพราะฉะนั้นถ้ามันโดนเยอะนะในกรณีที่เป็นด่างน้อยแต่ด่างนะมันก็จะสามารถกลับเขียวได้ยังไงคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะฮะหลายๆท่านแล้วก็นำไปปรับใช้ดูเพราะว่าทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยก็จากประสบการณ์ของผมเองประสบการณ์ของแม่แล้วก็ประสบการณ์ของเพื่อนๆที่คุยกันในแชทนะครับใน ข้อความที่ทักถามกันแล้วก็แนะนำว่าเขาทำแบบนี้ดีนะเขาทำแบบนี้มันไม่ดีนะแล้วก็จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะครับก็คือผมจะทิ้งนะครับ Facebook ส่วนตัวไว้ให้อาจจะตอบช้าหน่อยแต่ว่ารับรองเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจประจำวันจะต้องทำด้วยเนาะส่วนคอมเมนต์ใน YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยก็เช่นกันนะครับเพราะว่าต้องทำภารกิจแล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยหน่อยก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนั้นท่านแล้วใครที่ จะถามผ่าน Facebook นะครับรบกวนนะครับแอดข้อความเข้ามาก่อนว่าติดตามมาจาก YouTube แล้วเขียนปัญหาของเพื่อนๆทิ้งไว้เลยว่าเกิดปัญหาอะไรติดขัดอะไรแล้วผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ